สวัสดีค่ะ พบกับแคปชั่นมัดคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นกลอนเทิดเกียรติพระคุณของครู วันที่ 16 มกราคมของทุกปีจะเป็นวันครูแห่งชาตินะคะ ครูคือแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติ เปรียบเสมือนเรือจ้างที่คอยสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทปัญญาวิชาให้แก่ลูกศิษย์คอยส่งให้ถึงฝั่งอย่างมีคุณภาพ ครูคือพ่อแม่คนที่สองที่คอยสั่งสอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดี เติบโตไปสร้างสังคมให้ดีขึ้น มัดจึงได้ร้อยกรออกมาเพื่อเทิดเกียรติพระคุณของครูค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ คุณครูผู้ภาคเพียรสั่งสอนศิษย์ ให้ได้คิดรู้ดีชั่วไม่มัวหมอง ให้สำเร็จการศึกษาสมใจปอง ให้ผุดผ่องดั่งเพชรเจียระไน คุณครูผู้เป็นแม่พิมพ์ของลูกศิษย์ ผู้ลิขิตหนทางสว่างไสว การงานรุ่งโชติช่วงก้าวหน้าไกล เพราะครูให้ความรู้ไว้นำทาง คุณครูผู้เสมือนแม่คนที่สอง ลูกศิษย์ต้องรู้คุณมิเหินห่าง เมื่อถึงวันพิเศษมิปล่อยวาง มิใช่เรือจ้างถึงฝั่งแล้วจากไป เดินทางไหนศิษย์ไปมาหาสู่ ถึงวันครูเหล่าลูกศิษย์คิดกราบไหว้ เหล่าคุณครูพบหน้าศิษย์ตื้นตันใจ น้ำตาไหลปลื้มใจศิษย์ผู้รู้คุณ คุณครูผู้ให้วิชาสมดังหวัง สุขใจจังความรู้มิสิ้นสูญ ให้วิชาลูกศิษย์ทวีคูณ ช่วยเกื้อกูลลูกศิษย์มิเว้นวัน ขอเทพไทยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วหล้า ให้บรรดาเหล่าคุณครูจงสุขสันต์ปราศจากทุกข์และโรคภัยมาลายพลัน ขอโจษจันความดีทุกท่านเทอญ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ติดตามชมคลิปของมัดนะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆของมัดออกมานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ